คุณนอนหลับท่าไหนกันครับ หลายคนไม่เคยคิดเลยว่าแค่ท่านอนก็ส่งผลกับร่างกายเรามากขนาดนี้ ถ้าคุณตื่นมาแล้วเคยรู้สึกคอแข็ง ไหล่ตึง หลังล้า หรือเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม คลิปนี้อาจช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ เพราะความจริงคือท่านอนบางแบบสามารถกดทับเส้นประสาท กระดูกสันหลัง หรือแม้แต่รบกวนระบบหายใจของเราได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และหลายครั้งอาการปวดเมื่อยเล็กๆ ที่สะสมทุกวัน อาจไม่ได้มาจากโต๊ะทำงานหรือที่นอน แต่มาจากท่าที่คุณนอนทุกคืน วันนี้ผมจะพาคุณไล่เรียง ห้า ท่านอนยอดฮิต จากอันตรายที่สุดไปจนถึงท่าที่ปลอดภัยที่สุด พร้อมวิธีปรับท่านอนให้เหมาะกับร่างกาย ที่คุณลองเช็ค และลองแก้ได้คืนนี้เลยครับ มาลองสำรวจตัวเองไปพร้อมกันครับ เริ่มกันที่ท่าแรก ถ้าคุณเป็นคนที่นอนคว่ำเป็นประจำ ลองสังเกตดูนะครับว่าเคยมีอาการแบบนี้บ้างไหม ตื่นมาแล้วรู้สึกคอแข็งๆ ต้องค่อยๆ หมุนซ้ายหมุนขวาก่อนจะลุกจากเตียง หรือปวดหลังช่วงล่าง เหมือนเอวโดนดึงตึงอยู่ข้างใน บางคนอาจจะมีอาการชาที่มือ ปวดที่นิ้วนางหรือนิ้วก้อย โดยเฉพาะถ้าชอบพาดแขนขึ้นเหนือหัวตอนนอน ทั้งหมดนี้เป็นอาการที่เชื่อมโยงกับท่านอนคว่ำครับ เพราะเวลานอนคว่ำศีรษะของเราจะต้องหันข้างอย่างน้อย เก้าสิบ องศาทำให้กล้ามเนื้อคอถูกบิดข้างเดียวตลอดทั้งคืน ขณะเดียวกัน หลังส่วนล่างของเราจะถูกดันให้แอ่นมากขึ้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งถ้าใครมีอาการปวดหลังเดิมอยู่แล้ว จะยิ่งรู้สึกหนักขึ้น ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกอดหมอนแน่น ๆ หรือชอบพาดแขนเหนือหัว จะทำให้ข้อศอกงอมากเกินไป และไปเพิ่มแรงกดที่เส้นประสาทบริเวณศอก โดยเฉพาะเส้นอัลนาที่เชื่อมไปยังนิ้วนางกับนิ้วก้อย มีงานวิจัยในวารสาร Journal of Shoulder and Elbow Surgery ที่ชี้ว่าท่านอนที่งอศอกตลอดหลายชั่วโมง อาจเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการชาแบบเรื้อรังได้ และข้อมูลจากสมาคมศัลยกรรมกระดูกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็แนะนำตรงกันว่า ถ้าใครมีอาการปวดคอหรือปวดหลัง ท่านนอนคว่ำคือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงครับ แต่ถ้าคุณนอนคว่ำแล้วรู้สึกว่านี่คือท่าที่นอนหลับสบายที่สุด ก็ไม่ต้องตกใจครับ เพราะเราไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนทันที แค่ขอให้เริ่มสังเกตร่างกายตัวเองก่อน ว่าตื่นมามีอาการเหล่านี้บ้างหรือเปล่า และถ้ายังต้องนอนคว่ำจริง ๆ ผมแนะนำให้ใช้หมอนที่เตี้ยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หรือบางคนอาจไม่ใช้หมอนเลย จะช่วยลดการหมุนคอลงได้อย่างมากครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือ ลองวางหมอนอีกใบไว้ใต้สะโพก เพื่อช่วยลดแรงแอ่นบริเวณหลังล่าง และถ้าคุณชอบพาดแขนตอนนอน ลองใช้ผ้าขนหนูพันรอบข้อศอก แบบหลวมๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ศอกงอมากเกินไปขณะหลับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ท่านอนคว่ำอาจเป็นต้นตอของอาการบางอย่างในตัวคุณหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลครับ เพราะการปรับแค่นิดเดียวอาจเปลี่ยนคุณภาพการนอนได้มากกว่าที่คุณคิด เรื่องต่อไปคือท่านอนที่คนไทยชอบมาก แต่หลายคนไม่รู้ว่ามันอาจจะกำลังทำร้ายไหล่ของเราอยู่โดยไม่รู้ตัว มาถึงท่านนอนท่าที่ สอง ใครที่ชอบนอนตะแคง ลองเช็คตัวเองดูครับ คุณนอนตะแคงข้างซ้ายหรือขวา แล้วไหล่ข้างที่ทับไปกับพื้น เคยรู้สึกเมื่อยหรือปวดลึกๆ ตอนที่ตื่นนอนบ้างไหม บางคนอาจยกแขนไม่สุด รู้สึกเหมือนไหล่ตึง หรือมีอาการชาตามแขน โดยเฉพาะคนที่เอาแขนไว้ใต้หัว พาดหมอน หรือหนุนศีรษะบนแขนตัวเอง ถ้าใช่ นั่นคือสัญญาณแรกที่ร่างกายกำลังบอกคุณว่าท่านอนที่ดูเหมือนจะปลอดภัย อาจกำลังสร้างแรงกดที่คุณไม่รู้ตัวครับ เวลาคุณนอนตะแคง น้ำหนักตัวจะกดลงบนไหล่ข้างหนึ่งเต็มๆ และข้อต่อไหล่เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกดแบบนั้นตลอดหลายชั่วโมง โดยเฉพาะตรงจุดที่เรียกว่า subacromial space ซึ่งอยู่ระหว่างกระดูกหัวไหล่กับเส้นเอ็นที่เคลื่อนไหวไหล่ ถ้าโดนกดนานๆ จะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง หรือเส้นเอ็นถูกเบียดกัน จนกลายเป็นอาการที่เรียกว่าไหล่ติดหรือ impingement เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าคุณเอาแขนไว้ใต้หมอน หรือหนุนหัว นั่นคือการกดทับเส้นประสาทที่วิ่งผ่านต้นแขน โดยเฉพาะเส้นที่ชื่อว่า brachial plexus ซึ่งทำหน้าที่ส่งสัญญาณจากคอไปแขน ผลคืออาจทำให้คุณตื่นมาพร้อมอาการชาที่แขน หรือรู้สึกแขนอ่อนแรงโดยไม่มีสาเหตุ ข้อมูลจากวารสารต่างประเทศพบว่า ผู้ป่วยที่มีอาการปวดไหล่ข้างเดียว มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มีพฤติกรรมชัดเจนว่านอนทับไหล่ข้างนั้นเป็นประจำ และยิ่งถ้าไม่เปลี่ยนข้างเลย หรือชอบนอนข้างเดียวทุกคืน ร่างกายจะไม่มีโอกาสฟื้นตัวจากแรงกดซ้ำ ยังมีงานวิจัยที่อธิบายว่าท่านอนตะแคงที่ไม่สมดุล เช่น เอียงตัวมากเกินไป หรือไม่มีหมอนรองเข่า จะเพิ่มแรงกดที่หลังส่วนล่างและสะโพก นั่นแปลว่า บางคนอาจตื่นมาพร้อมทั้งปวดไหล่ ปวดหลัง และตึงสะโพกในเวลาเดียวกัน ฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่มันแก้ได้ง่ายมากๆเลย อันดับแรก อย่าปล่อยให้แขนรับน้ำหนักตัวโดยตรง ลองใช้หมอนข้างแบบกอดไว้ด้านหน้า เพื่อให้แขนอยู่ในท่าที่งอโดยธรรมชาติ ลดแรงกด หรือบางคนอาจใช้หมอนสั้นๆ วางตรงหน้าอก ให้แนวไหล่เอียงออกจากเตียงเล็กน้อย เท่านี้ก็ช่วยกระจายน้ำหนักออกจากหัวไหล่ได้แล้วครับ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ หมอนรองเข่า แค่มีหมอนนิ่มๆ วางระหว่างขาทั้งสองข้าง จะช่วยปรับแนวกระดูกสันหลังให้สมดุล ลดแรงดึงที่สะโพก และป้องกันไม่ให้คุณบิดตัวเกินระหว่างนอน สุดท้ายคือ หมอนหนุนคอ ต้องไม่หนาเกินจนทำให้ศีรษะเอียงลงด้านข้าง เพราะนั่นจะยิ่งเพิ่มแรงกดไปที่คอและไหล่ฝั่งที่ทับไปกับพื้น บางคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าผมนอนตะแคงแล้วหลับสบายตลอดล่ะ ต้องเปลี่ยนเลยไหมคำตอบคือไม่ครับ ถ้าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกดี ไม่มีอาการตึง ไม่มีปวด ไม่มีชา ก็แสดงว่าร่างกายคุณยังโอเคกับท่านี้ แต่ถ้าเริ่มมีสัญญาณบางอย่างอย่างที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ลองปรับดูสัก สองสาม คืนครับ เพราะสิ่งเล็กๆ อย่างท่านอนอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ร่างกายคุณได้มากกว่าที่คิด แล้วคุณล่ะครับ นอนตะแคงข้างไหน และไหล่ข้างนั้นสบายดีอยู่หรือเปล่า เรื่องต่อไปเราจะไปดูท่านอนที่หลายคนบอกว่าสบายสุด แต่มันอาจกำลังบีบทางเดินหายใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย มาต่อกันที่ท่าที่ สาม ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบนอนหงาย เพราะรู้สึกว่าสบายตัว ไม่กดทับแขน ไม่ปวดไหล่ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าท่านี้ดีต่อร่างกายเสมอไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเคยตื่นมากลางดึก เพราะเหมือนขาดอากาศ สะดุ้งเฮือก หรือถูกคนข้างๆสะกิดบอกว่าคุณกรนเสียงดังตอนนอนหงาย หรือถ้าคุณนอนครบคืน แต่ยังรู้สึกง่วงตอนกลางวันเป็นประจำ ทั้งที่ไม่ได้อดนอนเลย อาการแบบนี้อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งในหลายกรณี ภาวะนี้เกิดหนักที่สุดตอนนอนหงายครับ เวลาที่คุณนอนหงาย น้ำหนักของลิ้นและกล้ามเนื้อรอบลำคอ จะไหลย้อนลงด้านหลัง ไปกดทับทางเดินหายใจส่วนต้น โดยเฉพาะในคนที่คอหนา มีไขมันสะสมรอบคอ หรือมีโครงสร้างภายในแคบกว่าปกติ ระหว่างที่คุณเข้าสู่ช่วงหลับลึก ร่างกายจะผ่อนคลายมากขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อรอบหลอดลมหย่อนตัวลงอีก และพออยู่ในท่าหงาย แรงโน้มถ่วงจะยิ่งทำให้ทางเดินหายใจแคบลง จนบางช่วงอาจปิดสนิทชั่วขณะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการหยุดหายใจแบบสั้นๆ ซ้ำๆตลอดคืน ส่งผลให้สมองต้องปลุกคุณให้ตื่นบ่อยครั้ง โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว รอบการนอนจึงไม่สมบูรณ์ และร่างกายไม่ได้พักจริง งานวิจัยจากวารสารทางการของสหรัฐอเมริกาพบว่า ผู้ป่วยที่มีภาวะ โอ เอส เอ ประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์จะมีอาการแย่ลงอย่างชัดเจนเมื่ออยู่ในท่านอนหงาย กลุ่มนี้ถูกเรียกว่า positional โอ เอส เอ หรือภาวะหยุดหายใจที่ขึ้นกับท่านอน และทางสถาบันการแพทย์การนอนหลับแห่งสหรัฐอเมริกา แนะนำให้ใช้สิ่งที่เรียกว่า positional therapy ซึ่งการฝึกให้นอนในท่าที่ไม่กระตุ้นอาการ เช่น ตะแคงซ้าย หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองอาจเป็นกลุ่มเสี่ยง เพราะอาการมันไม่ชัดตอนตื่น คุณอาจลองเช็คตัวเองเบื้องต้นได้ด้วยคำถามง่ายๆ แบบนี้ครับ คุณกรนเสียงดัง โดยเฉพาะตอนนอนหงายใช่ไหม คุณเคยรู้สึกสะดุ้งกลางดึกเหมือนหายใจไม่ทันหรือเปล่า คุณรู้สึกง่วงตอนกลางวัน ทั้งที่นอนครบหรือไม่ รอบคอของคุณเกิน สิบหก นิ้ว หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า ใช่ไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่มากกว่าหนึ่งข้อ นั่นคือสัญญาณที่ไม่ควรมองข้ามครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะมีวิธีปรับที่คุณเริ่มทำได้คืนนี้เลย ถ้ารู้ว่าตัวเองมีแนวโน้ม โอ เอส เอ หรือมีอาการกรนหนัก ให้หลีกเลี่ยงการนอนหงาย โดยเฉพาะช่วงที่หลับลึก แต่ถ้ายังอยากนอนหงายอยู่ แนะนำให้ใช้หมอนสามเหลี่ยม รองช่วงหลังบน จะช่วยยกแนวลำตัวขึ้นเล็กน้อย ลดแรงกดที่หลอดลม อย่าใช้หมอนที่สูงจนศีรษะเงย เพราะจะยิ่งทำให้คอหักมุม และตีบทางเดินหายใจมากขึ้น ลองใช้หมอนที่พยุงศีรษะให้เป็นแนวตรงกับคอและลำตัวแทน อีกเทคนิคคือ วางหมอนใต้เข่า เพื่อช่วยลดแรงดึงที่หลังล่าง และเปิดมุมกระบังลมให้ทำงานได้ดีขึ้น และถ้าคุณสงสัยว่าอาการของตัวเองเข้าข่าย แต่ไม่แน่ใจ แนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การนอนหลับ เพื่อตรวจเช็คการนอนในห้อง Sleep Lab จะได้วางแนวทางที่เหมาะกับตัวคุณจริง ๆ เพราะบางครั้งการกรนอาจไม่ใช่แค่เรื่องเสียงรบกวน แต่มันคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังขาดออกซิเจนตลอดทั้งคืน แต่ถ้าคุณนอนหงายแล้วไม่มีอาการอะไรเลย รู้สึกหลับสนิท สดชื่นตื่นมาได้ดี นั่นก็อาจแปลว่า ถ้านอนหงายยังเหมาะกับคุณในตอนนี้ สิ่งสำคัญคือให้ฟังร่างกายตัวเองเป็นหลัก ท่านอนแต่ละแบบไม่มีแบบไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่มีแบบที่เหมาะที่สุดกับร่างกายของเราแต่ละคน แล้วคุณล่ะครับ นอนหงายแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ลองแชร์ไว้ใต้คลิป แล้วไปต่อกับท่านอนที่หลายคนบอกว่าสบายสุด แต่บางคนตื่นมาพร้อมอาการหลังล้าทั้งแถบ โดยไม่รู้ว่าเกิดจากตรงนั้นเองครับ มาถึงท่าที่ สี่ ครับ ถ้าพูดถึงท่านอนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ หลายงานวิจัยก็จะชี้ไปที่ท่านอนตะแคงครับ แต่ไม่ใช่ตะแคงแบบไหนก็ได้ เพราะถ้านอนตะแคงผิดวิธีก็อาจกดทับเส้นประสาท หรือทำให้ไหลชาได้เหมือนกัน ท่าที่ผมอยากแนะนำในหัวข้อนี้คือ การนอนตะแคงแบบสมมาตร โดยเฉพาะการตะแคงซ้าย เวลาคุณนอนตะแคงแบบสมมาตร หมายถึงร่างกายทั้งแนว คือตั้งแต่หัวจนถึงสะโพกอยู่ในเส้นตรงเดียวกัน ไม่บิดเอียง ไม่หันคอไปด้านใดด้านหนึ่ง วิธีนี้ช่วยให้กระดูกสันหลังไม่ถูกบิด หรือรับแรงกดไม่เท่ากัน ถ้าใครเคยตื่นมาแล้วรู้สึกหลังตึง ต้นคอบิด หรือรู้สึกว่าเหมือนบ่าไม่เท่ากัน นี่คือสัญญาณว่าคุณอาจนอนบิดตัวเกินไป ทีนี้ทำไมผมถึงแนะนำตะแคงซ้ายเป็นพิเศษ คำตอบคือเพราะโครงสร้างร่างกายเราครับ หลอดอาหาร กระเพาะ และกระบังลม ถูกจัดวางในลักษณะที่ ถ้าคุณตะแคงซ้าย กรดในกระเพาะจะไหลย้อนกลับขึ้นมาได้ยากกว่า มีการศึกษาจากวารสารทางการแพทย์ที่พบว่า คนที่มีอาการกรดไหลย้อน เมื่อนอนตะแคงซ้าย อาการจะลดลงชัดเจนกว่า การนอนตะแคงขวาหรือหงาย นอกจากนี้หัวใจของเราซึ่งอยู่ค่อนไปทางซ้ายของอก ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เลือดสามารถไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจได้ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะคนที่มีความดันโลหิตสูง หรือมีภาวะบวมขาเล็กน้อยตอนนอน นี่คือท่าที่ช่วยร่างกายคุณได้มากกว่าที่คิด แล้วเราจะนอนท่านี้ให้สมมาตรได้ยังไง อย่างแรกเลยคือต้องเลือกหมอนให้ดี หมอนต้องรองรับคอให้ศีรษะอยู่ในแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง ถ้าหมอนเตี้ยเกินไป คอคุณจะเอียงลง และถ้าหมอนสูงเกินไป คอจะถูกดันขึ้นเกินจำเป็น ลองใช้มือวัดดูเบื้องต้น ว่าเมื่อคุณนอนตะแคง คอควรขนานกับที่นอน ไม่เอียง อีกเทคนิคหนึ่งที่อยากแนะนำคือการใช้หมอนข้าง หรือหมอนรองระหว่างเข่า เมื่อคุณนอนตะแคง ขาด้านบนจะตกลงมาทำให้สะโพกบิด แต่ถ้ามีหมอนข้างรองไว้ น้ำหนักขาจะถ่ายไปที่หมอนแทนทำให้แนวกระดูกสันหลังจากคอถึงก้นกบยังตรงอยู่สำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังล่างหรือสะโพกท่านี้ช่วยได้จริง คนท้องหลายคนก็ได้รับคำแนะนำให้ตะแคงซ้ายเหมือนกันครับ ทั้งเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ป้องกันการกดทับเส้นเลือดใหญ่ และยังลดแรงกดที่กระเพาะ สมาคมการตั้งครรภ์แห่งอเมริกาก็แนะนำตรงนี้ไว้อย่างชัดเจน คำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดสำหรับใครที่ตะแคงแล้วไหล่ชา ให้ลองใช้หมอนที่นุ่มและหนาพอที่จะรับหัวไหล่ได้ดี หรือไม่ก็ลองวางแขนบนหมอนข้างอีกใบ การยกแขนให้อยู่ในระดับหน้าอก ไม่ห้อยลง ไม่รับน้ำหนักตัว จะช่วยลดแรงกดเส้นประสาทบริเวณหัวไหล่ได้ บางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ ตอนเริ่มเปลี่ยนท่านอน แต่ร่างกายจะปรับตัวครับ ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าหลับสบายขึ้น ตื่นมาแล้วตัวเบากว่าเดิม สิ่งสำคัญคือไม่ต้องบังคับตัวเองให้นอนตะแคงซ้ายทั้งคืน เพียงแค่เริ่มต้นในท่านี้ แล้วปล่อยให้ร่างกายจัดสมดุลตามธรรมชาติ บางคนอาจพลิกไปพลิกมา นั่นไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณนอนหลับลึก และตื่นมาโดยไม่มีอาการปวดหรือเมื่อยผิดปกติ ท่านี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อน คนที่ต้องการปรับสมดุลหลัง หรือแม้แต่คนที่อยากให้คุณภาพการนอนดีขึ้น ลองสังเกตตัวเองคืนนี้ครับ ว่าท่านอนของคุณคือแบบไหน แล้วคุณได้จัดร่างกายให้สมดุลแบบนี้หรือยัง แล้วเราก็มาถึงท่าสุดท้าย ถ้าคุณกำลังมองหาท่านอนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับกระดูกสันหลัง ท่าที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ อาจเป็นตัวเลือกที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ นี่คือท่านอนหงายที่ไม่ใช่แค่นอนหงายธรรมดา แต่คือการจัดแนวกระดูกสันหลังให้สมดุล ตั้งแต่ต้นคอไล่ลงมาจนถึงสะโพกและขา พูดง่ายๆ คือ ร่างกายของคุณควรจะอยู่ในแนวตรง โดยที่ไม่มีจุดไหนแอ่นเกิน หรือบิดตัวผิดธรรมชาติ ประโยชน์ของการนอนในท่านี้ คือช่วยให้กระดูกสันหลังได้พักในตำแหน่งที่ดีที่สุด กล้ามเนื้อรอบๆหลังส่วนล่างไม่ต้องเกร็งค้าง และเส้นประสาทก็ไม่โดนกดทับจากแรงโน้มถ่วง แต่ก่อนจะรีบเปลี่ยนมานอนท่านี้ มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเช็คก่อนนะครับ คือคุณเป็นคนที่กรนเสียงดัง หรือเคยมีคนบอกว่าคุณหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเปล่า ถ้าใช่ท่านอนหงายอาจไม่เหมาะ เพราะมันมีโอกาสทำให้ทางเดินหายใจแคบลง โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะ โอ เอส เอ หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องระบบหายใจ ท่านอนหงายแบบจัดกระดูกนี่แหละ คือคำตอบที่คุณตามหา สิ่งที่ต้องใส่ใจคือ หมอนครับ หมอนศีรษะต้องไม่สูงเกินไป ไม่ควรดันคอให้ยกขึ้นจนคางชี้ลง เพราะการนอนในลักษณะนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อคอด้านหลังเกร็ง และกระดูกต้นคอเคลื่อนได้ง่ายในระยะยาว ทางที่ดีควรใช้หมอนที่มีความสูงพอดี รองให้ศีรษะอยู่ในแนวเดียวกับไหล่ บางคนอาจใช้หมอนทรงคลื่นเพื่อรองรับช่วงต้นคอโดยเฉพาะ ซึ่งก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนมองข้ามคือขา เวลานอนหงาย ขาเราจะเหยียดตึงโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้หลังล่างแอ่นขึ้นเล็กน้อย ทางแก้คือให้ใช้หมอนใบเล็กหรือผ้าขนหนูม้วน วางใต้หัวเข่า จะช่วยลดการแอ่นของหลังส่วนล่าง และช่วยให้กระดูกเชิงกรานอยู่ในแนวตรงมากขึ้น สำหรับแขนวางไว้ข้างลำตัวแบบสบายๆ อย่าวางพาดหน้าอก เพราะจะทำให้ไหล่เกร็งโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณชอบกอดหมอนตอนนอน อาจวางหมอนข้างไว้ข้างลำตัว แล้ววางแขนพาดหลวมๆก็ช่วยได้ครับ มีงานวิจัยที่ศึกษากลุ่มผู้ป่วยออฟฟิศซินโดรม พบว่าการนอนหงายแบบจัดแนวหลัง ช่วยลดอาการปวดหลังเรื้อรังได้จริงในระยะเวลาเพียง สองถึงสี่ สัปดาห์ ในประเทศไทยเองก็มีคลินิกกายภาพหลายแห่งที่แนะนำให้ฝึกท่านี้ร่วมกับการยืดเหยียดก่อนนอน ผลลัพธ์ที่ได้คือการหลับที่ลึกขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าร่างกายเบากว่าเดิมแบบชัดเจน หลายคนที่ลองปรับแค่ใช้หมอนรองเข่า บอกว่าตื่นมารู้สึกเหมือนหลังได้พักจริง ๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี บางคนแค่เปลี่ยนจากหมอนสูงมาใช้หมอนเตี้ยลง คอที่เคยตึงก็เบาลงชัดเจนภายใน สาม วัน ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณเริ่มอยากลองท่านี้ดู ผมแนะนำให้เริ่มจากทีละจุดครับ อาจจะเริ่มจากเปลี่ยนหมอนก่อน หรือหาหมอนใบเล็กมาวางใต้หัวเข่าก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียว และถ้าคุณเริ่มตื่นมารู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นกว่าปกติ นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ห้า ท่านอนที่เราคุยกันวันนี้ มีทั้งท่าที่ควรหลีกเลี่ยง และท่าที่คุณอาจลองปรับใช้เพื่อให้ร่างกายได้พักจริง ๆ ถ้าคุณนอนคว่ำ นอนทับแขน หรือหงายแบบไม่ระวัง คุณอาจกำลังกดเส้นประสาท บิดกระดูก หรือรบกวนระบบหายใจของตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีคือ ร่างกายเรามีความสามารถในการฟื้นฟูเสมอ แค่คุณเริ่มปรับท่านอนให้ดีขึ้นวันนี้ ร่างกายก็พร้อมจะตอบสนองทันทีในคืนต่อๆไป คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทีเดียว เริ่มแค่จากหมอนที่ใช่ หรือวางหมอนใต้หัวเข่า แม้แต่การหัดตะแคงซ้ายก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าคุณดูถึงตรงนี้ ลองแชร์ในคอมเมนต์ว่าคุณนอนท่าไหน แล้วเคยมีอาการปวดแบบที่เราพูดถึงไหม หรือถ้าคุณลองปรับแล้วได้ผล ยังไงก็มาแบ่งปันกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยครับ สุดท้ายนี้ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณได้นอนพักจริง ๆ ครับ ร่างกายคุณคู่ควรกับการพักผ่อนที่ดีที่สุด